โอ้สวัสดีครับก็มาต่อกันนะกับ L สี่เจ็ดศูนย์แปด นะ บรรทุกปาล์ม ออกจากสวนที่น้ำท่วมจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็จะดูกันรับชมกันได้เลยนะครับ นี่ ดูกันต่อ นะมันจะขนาดไหนกันเชียร์ แล้วก็ ขึ้นรถก่อนเดี๋ยวดิสัตว์จอดให้กูด้วย ไป โอ้โห
ลองลองดูก่อนเลย
ลองดู
รอล็อกหนึ่ง
มันได้ตีรองรกอย่าลุกมาคุณหยอกโล
นี่มันมี
ลอกนูหมากวะ ตรงนี้หรือคิดแล้วมึงวังอ่ะอ๋ออยู่อ๋อใต้บ้าน ใช่โหมดอะไรเนี่ย โอเค ก็น้ำถึงสายพานเลยเนี่ยเนี่ย ไองานสี่คนทำไมเจ้าวัยรุ่นทั้งนั้นเลย ลูกร่วงก็เยอะชะมัด มันก็ลงไปเล่นน้ำเนาะ พรุ่งนี้จะลึกเป็นพิเศษนะรอบเนี้ย มันตีตีแล้ว สายพานตีน้ำแล้วมันขึ้นมาหน่อย เออ ไม่ใช่เอาตีแล้ว
ไปไป
เดี๋ยวสายพานไม่ทำงานนะมึงหน้ามืดนะฮะ ไอ้ โอ้โหฝนตกแล้ว โอ้ตกแล้วล้า แต่นี้ก็น่าจะน็อกน้ำไปอีกนาน เอาใจแฟนแทรกเตอร์เลยนะ คุณดูปริมาณน้ำสิ เยอะ อย่างเยอะกันเลยคุณผู้ชม โอ้ อาจจะอีกนานนะกว่าจะแรงนะ รอกูด้วย รอกูด้วย ก็ต้องไปแล้วนะ ฝนมาอีกแล้ว ไป โอ้โหแม่เจ้า เราตากล้องสายโหดก็แล้วกัน โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นขึ้นก่อนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยส่งผมตรงนู้น ระวังเนิบนี่โอ้โหจม จม จมกับจม สายพานตีน้ำแล้วตอนนี้ โอ้โหเลย เดี๋ยวเอาไปเทก่อนนะมันหนักเกิน รู้สึกว่าตรงนี้จะลึกเป็นพิเศษเลยนะ <laughs> เริ่มเข้าท่อแล้วตอนนี้ ก็อย่าไปเครียดกับงานนะไม่รู้พี่เขาเครียดกันหรือเปล่านะแต่ว่าผมเนี่ยชอบมากเลยน้ำแบบนี้โคตรมัน อย่าให้มีปลิงพอนะ เจอปลิงบ้างไหม ว่ามีปลิงไหม ไม่มี <laughs> เอาล็อกนี้ไม่มีอ่ะ โอเคฝนตกแล้วนะแม่เจ้าเราต้องไปกันก่อน นะ ในกล้องเปียกนะ ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมได้กี่นาทีวะเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้านะ คุณดูระดับน้ำเลยนี่ตอนนี้ผมจมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มา กูไม่เดินแล้ว เออ กูต้องเดินอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เปียกแล้ว <laughs> กล้องเปียกเลย กูขึ้นดีกว่า กล้องเปียกครับกล้องเปียก นี่ครับความยากลำบากนะของการขนปาล์ม ถ้าไม่มีแทรกเตอร์ก็ต้องใช้รถเอ่อเรือใช่ไหม ใช้เรือขนครับอะไรนี้ นี่บรรยากาศ ก็สนใจติดต่องานได้นะครับนี่เรารับขนปาล์มนะยกเองนะเราไม่ยกนะ
ถ้าตัววันนี้ผมก็ไม่เอาตัว
ถ้าท่วมหนักกว่านี้ผมก็ไม่ไปนะ ถ้าหนักกว่านี้ผมไม่ขนให้นะ เต็มแล้วเต็มอีกแล้วเนี่ยดู สองเออเขาเรียกว่าสองอะไรเนี่ย สองลูกกรงรถไถแล้วเนี่ย ไปต่อ อย่ายกล้อครับอย่ายกล้อ โอ้โห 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 ถ้าขึ้นตรงนั้นก็ใช้โหมดโฟโลก็ได้
โลสุดๆแล้ว
เราดูหน้าโชเฟอร์หนุ่มตอนขับนะไม่ใช่ แล้วดูสีหน้าเป็นไงบ้างโชเฟอร์ ก็ครับ ง่ายๆครับง่าย
ไม่ร้อนมาก
ๆพอแล้วไปนู่นพอก่อนพอก่อนมันหนักเกิน
ได้เลยได้
อัดส่งไปเลย
ได้เลยได้เลย
ล้อลอยครับล้อลอยถ่วงให้แล้ว ถ่วงให้แล้ว เอานี่ไปเลยก็ได้ โอเคคลิปนี้ประมาณนี้กันนะฝนตกเปียกหมดแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเพิ่ม